เนี่ยลอยอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยลอยอยู่ <laughs> ไอเราก็อยากหลุดแย่แล้วเนี่ย ครับไปดูใกล้ๆอ่ะ คงทำอะไรไม่ได้ครับคงต้องลอยอย่างเดียวอะ ที่พักตากอากาศครับผม ใครมากระโดดเล่นเนี่ย เครื่องล็อกนะครับ3เครื่อง ไปเก็บเครื่องกลางก่อนไหมอะ หลบแป๊บ ยังไม่เห็นนะครับว่าตัวอะไรแต่ตอนนี้หัวใจ เดอะไบค์เหรอ เพื่อนปั่นแล้วนะครับ นั่นน่ะสิโดนแล้วสิเรา โดนแล้วหนึ่งแผลครับ รักษาตัวเองก่อน สวัสดีครับน้องดีรักครับผม เริ่มต้นก็โดนเลย ไม่มีใครปั่นนะครับตอนนี้ทุกคน หลบ killer อยู่ อยู่ดีๆก็ลากมาหาเราซะงั้น มีคนปั่นแล้วนะครับตอนนี้1คน เดอะไบค์ยังแปลกๆอยู่นะ คือแบบเสียงหัวใจดังครับดังมากเลย ไล่เพื่อนอยู่ แต่เพื่อนอยู่แถวนี้สิปัญหาเนี่ย ดูดิ โอ้โหโดนอีกแล้วเราโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วใจร้ายอีกแล้ว เหมือนเขาห่วงเครื่องกลางนะ เราพยายามจะเก็บเครื่องกลางก่อนนะครับ ยาวไปหรอกพี่ เอ้ยง้างซ้ำปากไก่เลยลูกพี่เราเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อ้าวงงงงเราก็งง เขาก็งงนะครับอย่าว่าแต่เขาให้เราก็งง ขอโทษ หนึ่งคนล่วงครับผม <laughs> น่าจะมือใหม่ด้วยกันนี่แหละลกทั้งคู่นะครับ ขอโทษเราพา killer มาเองอะนะ เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับผม เพื่อนปั่นไม่น่าพามาตรงนี้เลยเรา เขาไม่อุ้มด้วยนะครับเพื่อนเราเขาตีนอนตีนอน มีคนรอช่วยเราอยู่นะครับ มาแล้วครับเพื่อนทั้งมาทั้ง killer ทั้ง อุ้ยขอโทษจริงๆเราต้องบล็อกให้เพื่อนนะครับ แล้วอยู่ดีๆมารักอะไรเราเนี่ย ไม้ไม่มีเหรอ ให้เอาไม้ อ้าว อะไรเนี่ย <laughs> เอาตัวผมลอยอยู่โน่น เอางง หลุด บั๊ก ไม่หลุดได้ปะเนี่ย เอางงเลยเรา <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าว เราก็ไม่หลุดนะ <laughs> ตัวลอยอยู่โน่น เอางง งงสิครับ เอา <laughs> ไอ้เราก็ดิ้นไม่ได้ดูดิ เอางงงงปักมาแต่ไกลโหเลย <laughs> ส่องไม่หลุดด้วยนะครับผม เขาก็แขวนไม่ได้เอางงเลยคราวนี้ <laughs> งง เราก็ออกไม่ได้นะครับเราไม่หลุดนะ กล้องตอนนี้กล้องเราตาม killer ไปแล้วเนี่ย เราก็โอเคครับไม่น่าหลุด พับไม้ก็ไม่หลุดครับผม เราไม่รู้ว่ามุมมองคนอื่นเป็นยังไงบ้างนะแต่มุมมองเรานี่คือ เราติดอยู่กับตัว killer นะครับ คนอื่นเขาจะเห็น killer แบบอุ้มท่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เอางง งงแล้วครับตอนนี้บัก บัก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  งงทำอะไรไม่ได้ killer ก็ทำอะไรไม่ได้ เราต้องตีเราต้องดิ้นครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาอุ้มตีเพื่อนง่ายๆ ดิ้นจนไม่ก็ดิ้นยังไงแล้วครับตอนนี้ เขาพยายามจะเอามาที่เดิมนะ ก็ไม่หลุดเราก็ดิ้นไม่หลุด <laughs> โอ้ย คงต้อง ไม่แน่ใจนะครับคือเพื่อนน่าจะปั่นออกกันได้แต่เราเนี่ยแหละไม่น่าออกได้นะ เราก็เคาะไปเรื่อยๆเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าวมีการฮิวอากาศกันด้วย <laughs> สุดๆ โอ้ยลอยอยู่ เอา ตัวเรานี่ตัวเราลอยอยู่นะครับ <laughs> มันก็ไม่รู้จะทำยังไงมันออกไม่ได้มันดิ้นไม่ได้อ่ะ เนี่ยดิ้นสุดแล้วเนี่ยไฟฉายก็ส่อง เขากดวางได้ไหมอะหรือเขาไม่วาง น่าจะกดวางไม่ได้นะครับ วิ่งตามกันทั้งเกมเลยสบายแล้วงานนี้ พอดีเลยได้คอนเทนต์ <laughs> ได้คอนเทนต์แบบงงๆพับไม้ไม่สตันไม่หลุดด้วยนะครับปกติพับไม้ มันจะหลุดนะแบบเพื่อนที่โดนอุ้มอยู่จะหลุดตอนนี้ไม่หลุดอ่ะ ไอเราก็ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ ไม่ดิ้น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 อ่ะให้เขาเล่นไป เออ โอ้ย โอ้ย killer บอกโกทำไงดีเนี่ยสงสัยเราไม่รอด เราลงไม่ได้อะ ไม่ดิ้นแล้วครับเราไม่ดิ้นแล้ว <laughs> killer ก็แบบ ครับ สวัสดี MZ การด้วยครับผมสวัสดีการครับ ครับงงเลยครับนี้ <laughs> มีบีบมีจุดประทัดด้วย ก็เราลงไม่ได้อะดิ้นแล้ว ดิ้นจะดิ้นยังไงเนี่ย นี่ฮะ killer อุ้มทั้งเกมแล้วเนี่ย killer บอกมึงเหนื่อยใจมึงรีบๆออกไปเถอะ แน่เริ่มมาส่งเขาครับ วางได้เปล่าถ้าวางไม่ได้ก็เราก็ออกไม่ได้เหมือนกันนะ ออกกันหมดแล้วครับ ทำอะไรไม่ได้อ่ะมัน ไม่รู้ครับเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับมันตัวพี่คิวหายไป ตัวลอยอยู่ตรงโน้นครับ แล้ว killer ก็วางไม่ได้แขวนก็ไม่ได้ <coughs> ทำอะไรก็ไม่ได้ คงต้องรอให้เวลาหมดอ่ะ เนี่ยลอยอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยลอยอยู่ <laughs> ไอเราก็อยากหลุดแย่แล้วเนี่ย ครับไปดูใกล้ๆอ่ะ ผมทำอะไรไม่ได้ครับคงต้องรออย่างเดียวอะ ยอมแพ้ได้ไหมได้ครับ เขาก็อยากปล่อยดูแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็อยู่ดูฉากจบเลยแล้วกัน มัน ได้คอนเทนต์แล้วล่ะ <laughs> ยอมแพ้ไปมันก็น่าจะออกได้แหละ เดี๋ยวมาสิงร่างเราด้วยเออนี่ท่านี้เลย ท่านี้เลยท่านี้เลยท่านี้เลยใช่ใช่ <laughs> เขาก็พยายามจะให้เป็นท่าเดิมเราอะเนาะ ใหญ่ใหญ่ โอเคครับเวลาจะหมดละด้านบน <laughs> เอาก็พยายามจะอยู่ท่าเดิมเนาะ เอาไม่หลุด หลังแอนเลยเราแบกอะ ประมาณสัก1 นาทีครับผม อันเกมนี้น่ารักดีตอนแรกก็ไม่น่ารักอะครับไล่ตีใหญ่เลย เราก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมนะครับ มันกดยอมแพ้ได้นะ เขาก็ไม่ยอมเราก็ไม่ยอม แน่พยายามจะกลับมาท่าเดิมอีกนะ เอาสักท่าเอาสักท่า ตอนนี้เสียงดนตรีเริ่มอาการตื่นเต้นแล้วนะครับเพราะมันเวลาใกล้หมดแล้วครับผม ดูดิว่าจะมีลากงอกแทงเราตอน ที่ killer อุ้มเลยเหรอ โอเคครับเสียงหัวใจเต้น รัวมากตอนนี้ เขาก็พยายามเนาะ เขาก็พยายามจะปล่อยท่อหรือเปล่าพยายามจะอยู่นะ จบครับ อ้าวไม่ตุยด้วย <laughs> ไม่ตุยอีกโอ้โห มันบั๊กอะไรเนี่ย ตอนแรกคิดจะโดนไอ้ที่หนามๆที่แทงแล้ว ยังไม่โดนอีก โอ้โหเอาใครจะยอมต้องมีคนกดยอมแพ้ป่ะเนี่ย <laughs> สรุป ยอมเพื่อปะ กดยังไงยอมแพ้ เอามันยอมแพ้ไม่ได้ด้วย ไม่ ออกไงอะ เขาบอกว่าถ้าเรากดออกเราจะโดนโทษโดนทำโทษอะ ถือว่าโยนเกมอะ เอ้าตัวเราหายไปแล้วนะครับ เอ้าดูสิ นายจะแบกเราไปถึงไหน จบเกม
NaiQueue มาแล้วครับ กดติดตามให้ไว้เล่นเกมแบบมีเสียงไม่เล่นคนเดียวแน่ใจใครเหงาเข้ามาดูก็จะยินดีง่ายๆช่องนี้โคตรคูลเพราะมีเธออยู่ข้างกาย NaiQueue มาแล้วจ้าอย่าลืมไลค์แล้วแชร์ทุกคือจัดเต็มมีแต่ความสนุกแน่ๆจะเกมเก่าเกมใหม่ก็เล่นให้สุดทางขอบคุณทุกคนที่มาดูทุกครั้ง